สวัสดีนะคะสนฉลวยพีรฉัตรปกรณ์ค่ะ จากสพม สงขลาสตูลค่ะ มาจากจังหวัดสงขลานะคะ ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนสุจริตนะคะ แล้วก็ดูแลทั้ง สี่ กิจกรรม คือกิจกรรมของโรงเรียนสุจริต กิจกรรมของหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา กิจกรรมของ การประเมิน ไอ ที เอ และการประเมินของการถอดบทเรียนนะคะของโรงเรียนสุจริต การมาประชุมครั้งนี้ใน สอง วันนะคะของวันที่ แปด และวันที่ เก้า นะคะ ก็ได้เห็นรูปแบบการออกแบบการประเมินตัวชี้วัดด้านความสุจริตของนักเรียนในระดับสพทของของเรานะคะ ก็จะได้นำรูปแบบแล้วก็วิธีการตรงนี้ค่ะ กิจกรรมต่างๆนี้ไป ประยุกต์กับนักเรียนของ ในสพม สิบหก ของสงขลาจำนวน ห้าสิบสาม โรงในครั้งนี้ แล้วก็รู้สึกขอบคุณนะคะที่ได้ให้โอกาสได้ได้มาเรียนรู้แล้วก็แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันในในใน ของ การพัฒนาของเยาวชนหรือของเด็กในระดับสพทค่ะ ขอบคุณนะคะ
สาม อย่าลืมเล่มนี้นะคะ
อย่าลืมเล่มนี้นะครับ